สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ช่อง YouTube ไฝทองชาแนลที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ยายไฝมารายงานข่าวนะคะ รายงานสดๆจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์อย่างเนี่ย มหาวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเพิ่นบอกว่าเป็นงานชมฟรี เป็นงานวันเกิดพะนะพี่น้อง ชมฟรีค่ะ เดินทางมาจากอำเภอสำโรงจังหวัดนครราชสีมาเกือบ 400 กิโลค่ะวันนี้นะคะ 350 กว่ากิโลค่ะพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดแล้วค่ะ รถหัวหน้าก็มาแล้วค่ะพี่น้อง รถหัวหน้าผู้นำทีมงานเฮาก็มาฮอดมาถึงแล้วค่ะ เมื่อวานยายไฝบ่ได้ถ่ายเพราะว่าเมื่อวานนี่มันเป็นงานประจำปีงานบุญคูณลาน ประจำปีของอำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องเอ้ยเสียงเพลง มาลืมบึ้มบั่มค่ะ เป็นงานศิลป์ค่ะงานประจำปีเพิ่นก็เลยบ่สามารถถ่ายคลิปมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับทราบได้ว่าแสดงอยู่ไสเนาะค่ะเมื่อวานนี่เนาะอยู่อำเภอสำโรงจังหวัดอุบล วันนี้วันที่ 9 นะคะ อยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะ นครราชสีมา เป็นงานเจ้าภาพพี่น้องเป็นงานเจ้าภาพชมฟรีนะคะ ตอนนี้ทีมงานเราก็มาถึงกันแล้ว เจ้าภาพบริการดีมากเลยค่ะ พี่น้องมีรถห้องน้ำมาจอดให้พร้อมค่ะ มีรถห้องน้ำป้าพี่น้องแล้วเบิ้งต้นดอกลำดวนด้วยนี่ค่ะ ต้นดอกลำดวนทั้งหมดเลยนี่พี่น้องนี่เนี่ย ต้นดอกลำดวน เนี่ยพี่น้อง เนี่ย ต้นดอกลำดวนทั้งหมดเลยอยู่ในวิทยาลัยเนี่ยค่ะ ต้นดอกลำดวนเด้อพี่น้องนี่เด้อ บรรยากาศดีร่มรื่นเมื่อจังสีมีห่มมีเงาอยู่นี่ค่ะพี่น้อง ถ้ามีร่มไม้อยู่น้องๆก็จะลงมาปูเสื่อนอนนะคะ พอรถบัสจอด ไม่สามารถที่จะอยู่บนรถบัสได้ก็เอาเสื่อลงมาปูนอนอยู่ร่มไม้นะคะน้องๆเขาอยู่แบบง่ายๆว่าแต่ไม่ห่มไม่อยู่เนาะค่ะ พี่น้องนครราชสีมาเด้อมื้อนี้มาเบิ่งเด้อค่ะ มาชมฟรีกันนะคะ วิทยาลัยนาฏศิลป์ จังหวัดนครราชสีมา สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ เทพบาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ยากันมาโคราชต้องคิดถึงเพลงนี้ เพลงกราบเท้าย่าโมของพี่สุนารีราชสีมานะพี่น้องเนาะนี่ค่ะงานเขาเจ้าพุ่นนะเป็นกิจกรรมของงานนะครับว่าไปไกลเพิ่นดอกค่ะเดี๋ยวสิเป็นการไปบุญไหว้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนู่นมีโต๊ะจีนด้วยนะคะวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมเด้อนี่อาคารนี่นะพี่น้องเด้ออาคารใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้แม่ไฝต้องขอโทษพี่น้องหลายๆค่ะเมื่อวานนี้บ่ได้ถ่ายคลิปบ่สามารถที่สิถ่ายได้อีหลีอีหลี เสียงเพลงเนาะค่ะเนาะเสียงเพลงถ้ามันเข้าในช่องเฮาแล้วมันก็เป็นการ ติดลิขสิทธิ์นะคะ แต่วันนี้ไม่มีเสียงเพลง มื้ออื่นนี่อีกมื้อหนึ่งที่สิบ่ถ่ายได้มื้ออื่นก็คืองานงิ้วอำเภอเมืองพลเนี่ย ถ้าเป็นงานสินค้างานประจำปีเนี่ยเขาจะเปิดเพลง ร้านค้าร้านขายเพิ่นสิเปิดเพลงเพื่อความคึกคืนไหมครับพี่น้อง มันก็บ่สามารถที่จะถ่ายเป็นคลิปได้ นี่ค่ะพี่ๆคอนวอยของเราก็กำลังตั้งเวทีนะคะ คอนวอยหมอลำเสียงวิหคของเราปีนี้ แม่นมาฮอดช้าก็เสร็จเร็วค่ะพี่น้องทันงานแน่นอนนะคะ ไม่เคยผิดพลาดสำหรับคอนวอยของเรา วันนี้เป็นงานชมฟรีนะพี่น้องเด้องานชมฟรี ขอบคุณกำลังใจจาก แฟนคลับ FC ทุกท่านเมื่อคืนอยู่อำเภอสำโรงคนหลายค่ะเมื่อคืนนี่ อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีคนเยอะนะคะเมื่อคืนคนเยอะ คนเต็มสังกะสีเลยค่ะเมื่อคืนนี่ แล้วก็ต้องขอบคุณแม่ๆที่เข้ากลุ่มด้วยนะคะ FC ทุกๆท่านนะคะประมาณเฉพาะแม่ๆเด้ FC ทุกท่านนะคะพี่น้องเฮาเช่า แฟนคลับเสียงวิหคเฮานี่ล่ะที่เข้ากลุ่มเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่ซอยสนับสนุนอุดหนุนมื้อนี้เดินทางไกลแต่ว่ารถเฮาก็สะดวกสบายทุกคันมีได้ซ่อมคันเดียวคือรถกำนันแพ รถกำนันแพได้จอดซ่อมอยู่แป๊บหนึ่งเพราะว่าช่างเฮามีแต่ช่างเก่งๆนะฮะโชเฟอร์เฮาปีนี้มีแต่ช่าง ซอยกันซ่อมค่ะซอยกันซ่อมซอยกันเฮ็ดก็ เร็วๆค่ะ ตอนนี้มาถึงหมดทุกคันแล้วสบายใจหายห่วงได้แล้วนะจ๊ะแม่ๆอ้าว สำหรับคลิปนี้ยายไฝก็ต้องอนุญาตลาไปก่อนนะคะจะมารายงานข่าวทุกวันถ้าไม่มีปัญหา อะไรถ้าไม่มีเสียงเพลงถ้าไม่มีเหตุขัดข้อง ยายไฝก็จะมาถ่ายอัพคลิปแบบนี้ทุกวันทุกวันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย